มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทราย เจริญปุระชนะอีกคดีนะคะ หลังฟ้องหมิ่นประมาทบุคคลต่อว่าในโซเชียล จากกรณีที่ทรายอินทิราเจริญปุระหรือว่าทรายนะคะได้โพสต์ภาพการเจรจา กับบุคคลที่หมิ่นประมาทไปก่อนหน้านั้นแล้ว และถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีการฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดหลายต่อหลายคน แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่เข็ดค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตคู่กับชาวโซเชียลรายหนึ่ง ซึ่งชาวโซเชียลดังกล่าวได้โพสต์ข้อความขอโทษที่กล่าวร้ายใส่เจ้าตัว โดยได้โพสต์ระบุว่าตามที่ข้าพเจ้า นายศักดิ์ชัยตั้งจิตเพิ่มความดี ได้กระทำความผิดต่อนางสาวอินทิราเจริญปุระ หรือว่าทราย เจริญปุระนะคะ ไปเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 ข้าพเจ้าขอสารภาพว่า ได้กระทำความผิดจริง ข้าพเจ้าได้สำนึกแล้วและเสียใจเป็นอย่างยิ่ง โดยได้ทำการขอโทษคุณทราย เจริญปุระต่อหน้าแล้ว และยินยอมชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นตามที่คุณทราย เจริญปุระเรียกร้อง โดยไม่โต้แย้งใดๆอีกค่ะ ทราย เจริญปุระนะคะ ยืนยันยังไม่ถอนฟ้องคู่กรณีหมิ่นประมาทนะคะ หลังฟ้องชนะคดีเกรียนคีย์บอร์ดด่าในโซเชียล รอดูว่าจะทำตามข้อตกลงหรือไม่ค่ะ ทางด้านทรายเองก็ยังได้ยืนยันผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวอีกกรณีว่า ยังไม่ได้ถอนฟ้องนะคะศาลจะเรียกมาตรวจสอบอยู่เรื่อยๆ ว่าทำตามข้อตกลงหรือเปล่า พร้อมกับแนบหลักฐานที่นายศักดิ์ชัยเคยโพสต์ด่าตนเองเอาไว้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ